สวัสดีครับ วันวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
เปิดแอปขึ้นมาดูชอบที่รอคอย แนวรับแนวต้านต้องจำไว้อย่าให้หลงทาง
เป็นที่น่ายินดีนะครับ เซ็ตก็ช่วงเช้าเบรกไปด้วยบวก สิบสี่จุดเจ็ดเก้า จุดนะครับ ก็ ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อยสี่สิบสี่จุด หนึ่งเก้า จุดนะครับ บวกขึ้นมาอย่างงดงามนะครับ เซ็ตนะครับ ช่วงนี้บวกขึ้นมาติดต่อกันนะครับ ส่วนตลาด เอ็ม ไอ นั้นบวกที่ หนึ่งจุดเก้าสี่ จุดนะครับ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสี่เก้า จุดนะครับ ก็เป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นมาทั้งสอง ตลาดนะครับ ทีนี้เราจะไปเก็งกำไรกันต่อนะครับกับ Most Active Volume นะครับ มาที่ตัวแรกนะครับนั่นก็คือ ที ที บี นะครับแม้ตัวตัวนี้ตัวนี้เราก็ จริงๆแอดมินก็ไม่อยากให้เข้ามาเพราะว่า ตัวอะไรก็ไม่รู้ตัวเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามี volume เข้ามาหนาแน่นตลอดเลยนะครับ ที ที บี เนี่ยนะครับมี volume เข้ามาบวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์สอง สตางค์นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสาม บาทนะครับ แล้วก็นะครับ สามเดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกขึ้นไป สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับหนึ่ง week ที่ผ่านมาบวกไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน พี อี อยู่ที่ แปดจุดเจ็ดสอง เท่านะครับมี yield ที่ หกจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์ต่อหุ้น แล้วเคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกราฟกันนะครับ กราฟก็บอกว่ายังคงเก็งกำไรได้ต่อไปเพราะว่าจังหวะของกราฟนั่นก็คือเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับหลังจากที่ราคา เริ่ม ชี้ชัดว่าเป็นขาขึ้นของเซ็ตนั่นเองนะครับ มี volume เข้านะครับ volume ก็อย่างที่เรียนไปทราบก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า จุดสามสี่ million นะครับส่วน เอ็ม เอ ซี ดี sideway up ขึ้นไปเป็นขาขึ้น อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด เป็นจังหวะขาขึ้นเช่นเดียวกับ โอ วี sideway up ขึ้นไปเพราะฉะนั้น ทุก indicator บ่งบอกว่า เก็งกำไรได้ต่อไปนะครับนั่นก็คือราคาปัจจุบันแนวรับอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสาม นะครับส่วนแนวต้านสำคัญก็คือ แนวต้านแรกอยู่ที่เส้น เส้น linear regression ด้านบนก็คือราคา หนึ่งจุดเก้าเก้า บาทนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าท่านดูตรงนี้ก็คือแนวรับก็คือเส้น ปัจจุบัน หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเก้าสาม ส่วนแนวต้านสำคัญแนวแรกก็คือ หนึ่งจุดเก้าเก้า และก็ถ้า กรอบ linear regression ชี้ชัดขึ้นชี้ชันขึ้นไปอีกราคาก็จะไปที่ สอง บาทในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้น ตัว ที ที บี นี้มีโอกาสและมีอนาคตเราก็ต้องเก็งกำไรกันต่อไปนะครับ นี่คือแนวโน้มในการ ดูและการวิเคราะห์นะครับ ถัดมาตัวที่สองนั่นก็คือ บี ที บี ดี เอ็ม เอส นะครับ BDMS วันนี้บวกขึ้นไป หนึ่งจุดหนึ่ง บาทนะครับ บวกขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ ราคามาอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ บาทนะครับ โดยนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมา BDMS ก็ลบไป หกเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา เก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง week ที่ผ่านมาบวกมาอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ ยี่สิบจุดเจ็ดสอง เท่านะครับ มี yield ที่ สามจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ศูนย์จุดสองเจ็ด สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ตัวนี้คือกำไรสุทธิ แล้วเคยมี ดี พี เอส คือมี การปันผลที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ นี่คือ BDMS ไปดูกราฟกันนะครับ กราฟราคาก็ยังคง sideway มานะครับ sideway up ขึ้นมานะครับ วันนี้เป็นกราฟแท่งเขียวยาว แล้วก็มี volume เข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะครับ มี volume เข้ามาเยอะที่ หนึ่งร้อยสามสิบจุดสามแปด million นะครับ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นยืนเหนือเส้น zero ยืนเหนือเส้น Signal นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นไปอยู่ที่ หกสิบสาม นะครับ จุดแล้วก็ โอ บี วี Sideway up ขึ้นไปคือ ทุกตัว indicator บ่งบอกว่าราคา Sideway up ขึ้นไปยกเว้นนะครับ มีตัวเดียวที่เป็นเส้นต้านทานก็คือเส้นสองร้อยวันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแนวรับตอนนี้อยู่ที่ราคาล่าสุดที่ ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ บาท ส่วนแนวต้านสำคัญ แนวต้าน แรกนะครับที่ตอนนี้ก็คือสามารถพุ่งผ่านแนวต้านแรกก็คือที่ราคา ยี่สิบสองบาทจุดสามศูนย์นะครับ ยี่สิบสองบาทจุดสามศูนย์ ก็คือแนวต้านเท่ากันกับตรงนี้เข้ากันกับแนวรับนะครับ แนวแนวต้านแรกนะครับ แล้วแนวต้านสุดท้ายทั่ว ที่ที่ท่านเห็นตอนนี้ก็คือ ยี่สิบสามบาทจุดเจ็ดสอง ก็คือเส้นสองร้อยวันนั่นเองนะครับสำคัญนะครับ แนวต้านถัดไปที่เขาจะพุ่งขึ้นไปชน แต่ว่าโอกาสของเขาก็จะค่อยๆ sideway ออกด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไปชน ยี่สิบสามบาทจุดเจ็ดสอง นะครับ ตอนนี้ราคา ยี่สิบสองบาทจุดสามศูนย์ นะครับ เราต้องย้ำให้ท่านได้เข้าใจตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวที่สามถัดไปก็คือ ตัวที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็คือตัว ไทยแอร์เวย์อินเตอร์เนชั่นแนลหรือไทยหรือ รักคุณเท่าฟ้านะครับ ก็เป็นการบินไทยนั่นเองนะครับ วันนี้การบินไทยบวกขึ้นไป ศูนย์จุดสี่ศูนย์ สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ สิบจุดเก้าศูนย์ บาทนั่นเองนะครับ โดยนะครับเมื่อวานเป็นวันแรกที่เปิดขายกัน แต่ว่า ใน สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกขึ้นมา สองร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ สี่ร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง week ที่ผ่านมาล่าสุดอยู่ สามร้อยแปดสิบ สองเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีการ ไม่มีการบอกหุ้นบอก ราคาพื้นฐานต่างๆนะครับเดี๋ยวรออัปเดต ผลการดำเนินงานล่าสุดออกมานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเป็นวันที่สองที่มาเข้ามาในการซื้อขาย ราคาก็ยังพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ จาก ราคาล่าสุดที่ท่านเห็นนะครับราคาก็สีเขียวพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็อย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบว่ายังไงเก็งกำไรยังไงนะครับเพราะว่าราคายังเป็นแนวโน้มขาขึ้นไม่ว่าจะเป็น โอ พี วี ชี้ขึ้นไป อาร์ เอส ไอ Sideway up ขึ้นไปถึง Sideway ทางด้านข้าง เอ็ม เอ ซี ดี ยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero นะครับแล้วก็มี volume เข้ามานะครับเพราะนั้นตัวนี้ ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับราคาจะค่อยๆพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีรายงานผลการดำเนินงานมานะครับเข้าใจว่าราคายังจะต้องพุ่งขึ้นต่อไปสำหรับไทย หรือไทยหรือ ไทย แอร์เวย์นะครับ International นะครับ ถัดมานะครับตัวนี้ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งที่เรามีความหวังกับเขานะครับ ก็คือ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับตัวนี้นะครับเพราะนั้นตอนนี้ ดับเบิลยู เอช เอ บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ สตางค์มาอยู่ที่ สามจุดห้าสอง บาทนะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง วีคที่ผ่านมาก็บวกไป สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หลังจากที่ set ย่อลงไปหลังจากที่ set ย่อลงไปตัว ดับเบิลยู เอช เอ ก็ย่อลงตามนะครับแล้ววันนี้ set บวกขึ้นมา ดับเบิลยู เอช เอ ก็บวกขึ้นมาอย่างงดงามนะครับ พี อี อยู่ที่ สิบจุดสองหก เท่านะครับมี yield ที่ ห้าจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ สตางค์ต่อหุ้นและเคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง สตางค์เพราะฉะนั้นตัวนี้ เห็นอย่างที่เรียนให้ท่านทราบว่าเก็งกำไรต่อไปเพราะราคาเขาจะมีโอกาสไปทดสอบเส้นสองร้อยวันนะครับ ตอนนี้ขึ้นกำลังจะขึ้นมาทดสอบแนวต้านสำคัญนะครับเพราะว่าตอนนี้แนวรับอยู่ที่ สามจุดห้าสอง บาท ส่วนแนวต้านสำคัญจะอยู่ที่ประมาณสัก สามจุดหกเก้า บาทนะครับ สามจุดหกเก้า บาทเป็นแนวต้านสำคัญและถ้าสามารถผ่านพ้น สามจุดหกเก้า บาทไซด์เวย์ขึ้นไปจะไปชนเส้นสองร้อยวันที่ราคา สี่จุดสองสี่ บาทนะครับเพราะฉะนั้น ราคา ยังคงจะต้องค่อยๆไซด์เวย์ขึ้นไปแล้วก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับในแต่ละวันนะครับเพราะว่าราคาจะค่อยๆกระเถิบขึ้นไปนั่นเองนะครับอาจจะกระเถิบ ทีละ ศูนย์จุดศูนย์หก หรือ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ค่อยๆแต่เขายังค่อยๆไซด์เวย์และเก็งกำไรกันต่อไปนะครับท่านนักลงทุนครับโดยนะครับ มีนะครับมีวอลลุ่ม กึ่งจะเขียวกึ่งจะแดงนะครับเล็กน้อยที่หนึ่งร้อย หกจุดหนึ่งสาม million แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี sideway ออกด้านข้างนะครับ ยืนเหนือเส้น ยืนคาบเส้นกับเส้น Signal กับแต่ว่ายืนเหนือเส้น zero นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ชี้ไปที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ เป็นจังหวะขาขึ้น แล้วก็ O O O B โอ บี วี ก็ยังคง sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นในแต่ละตัวนี้ยังเป็นจังหวะขาขึ้น แล้วก็ล่าสุดตัว สัญลักษณ์ของแท่งเทียนของเขานะครับ เป็นสัญลักษณ์ของการบวกขึ้นไปนะครับ ของเขาก็คือสไตล์ของเขาก็คือเป็นเหมือนตะปูนะครับ ที่มีหางยาวอยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นในวันเปิดถัดไปราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้เราก็เรา ดูจากลักษณะล่วงหน้าได้นะครับ ว่าราคาในวันถัดไปหรือวันพรุ่งนี้จะ บวกเพิ่มขึ้นไปนั่นเองนะครับท่านนักลงทุนครับ นี่ก็คือแนวโน้มของ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ ถัดมานะครับ ตัว สุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือ เอ เอ วี นะครับ เอ เอ วี วันนี้ยังคงบวกต่อขึ้นมานะครับ บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์สาม สตางค์นะครับ ตัว เอ เอ วี นี่เดิมทีก็เป็นคล้ายๆ ดับเบิลยู เอช เอ คือราคาเซ็ตย่อตัว A ตัว เอ เอ วี ก็ย่อลงไปนะครับ แต่ตอนนี้ราคาบวกขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองแปด บาทนะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง วีคที่ผ่านมาบวกไปอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ สามจุดศูนย์ห้า เท่านะครับ Yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่มี แต่มี อี พี เอส บวกอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของ เอ เอ วี นะครับ ราคายังคง sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ราคายืนเหนือเส้นกึ่งกลาง อ่า Bollinger Band นะครับ เพราะฉะนั้นในเร็วนี้ราคาจะพุ่งขึ้นนะครับ การบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band อ่าบีบบังคับให้ราคาเลือกข้าง แล้วราคาก็เลือกข้างขาขึ้น ราคาก็จะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ เป็นแนวโน้มชนิด ท่านนักลงทุนที่เห็นตอนนี้นะครับ ท่านควรที่จะจดจำวิธีการที่เราให้ความให้ให้ท่านสังเกตนะครับ เวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่นะครับ ที่เมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band บีบเข้าหากัน มันจะเป็นวิธีการเลือกข้างนะครับ ถ้ามันเลือกข้างขาลงมันจะลงแรงแบบนี้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันบีบเข้ามากัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาบีบเข้าหากันแล้วเลือกข้างขาขึ้น ราคาจะขึ้นแรงไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ขอให้เขาเลือกข้างที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นในตอนนี้ในณวินาทีนี้เราก็จะเห็นว่า เอ เอ วี นั้นมีโอกาสที่จะทำกำไรต่อไป แม้ว่า volume จะเป็น volume เล็กน้อยของ อ่าสีแดงนะครับ มี volume เพียง แปดสิบเจ็ดจุดห้าสอง million แล้วก็แต่สำคัญคือ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero Sideway ไปทางด้านขวานะครับ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ Sideway up ขึ้นมานะครับ โอ บี วี ก็ Sideway up ขึ้นมา อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบสาม ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้น เพราะฉะนั้น เร็วๆนี้ตัว เอ เอ วี จะตัดสินใจมีราคา Sideway up ขึ้นไป แล้วก็ เส้นสองร้อยวันนั้น ยังอยู่เหนือกว่านะครับมีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปที่เส้นสองร้อยวันที่ราคา เส้นสองร้อยวันก็คือราคา หนึ่งจุดเก้าหก บาทนั่นเองนะครับก็ถ้านักลงทุนเห็นแบบนี้แล้วเก็งกำไรต่อไปนะครับก็คือเข้าเก็งกำไร เอ เอ วี เอาไว้นะครับ ก็ถือว่าน่าลงทุนนะครับลองอลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ นี่ก็คือห้าตัวของ Most Active Volume ในวันนี้นะครับที่เราที่เรานำมาเรียนให้ท่านนักลงทุนได้เห็นนะครับแล้วก็ ลองพิจารณาดูนะครับว่าถ้าเกิดท่านลงทุนในวันนี้ อาจจะได้แนวต้านอาจจะได้จังหวะกำไรเท่าไหร่นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับด้วยความเคารพกรุณากดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ กราบขอบคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
We did it. We really did it. I knew we could.